mm -hmm. First, look at the letters. Look at the letter. Is this M or that's M? Which one? This one? Correct. Okay, let's say. มารามแอนนาราและณภีโอเคนะนะนู้ <laughs> <Tana, please. laughs> lời <laughs> ạ อันนี้ด้านที่หนึ่งค่ะอันนี้คือด้านที่หนึ่งทาที่สองท่าที่สอง่ก้าวเข้าไปยกเขาเล็กน้อยอ่าท่าที่สองแล้วท้าที่สามยื่นบอลออกมาทาาที่สี่เอาเท้าข้างหลังมาปึ๊บแล้วก็โยนบอลห้า Good ก็ไก่ถึงฮอนุฮูกค่ะ สีขาววัิสาสสขใสเด็กชายเด็กชายธนานกิจซึ่งประสิทธิ์เด็กชายปีมงคลจันทสีเด็กดีมีมารายาเด็กชายภูพาสี a อ n d น o d มดเบิร์นนกค่ะ นับหนึ่งถึงห้าสิบค่ะ กดม,มือให้ตัวเองค่ะ Hey! Okay.